Puenkon So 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 Puenkon So.
สวัสดีทุกคน สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่แหลมบาลีไฮเนาะแล้วเรากำลังจะเดินทางไปที่เกาะล้านนะคะและในวันนี้นะคะเราจะถ่าย vlog ด้วยกล้อง GoPro Hero เก้า นั่นเอง เราจะไม่มีภาพบรรยากาศในตอนแบบขับรถมาหรือว่าขึ้นรถมาใดๆนะทุกคนเราก็มาที่แหลมบาลีไฮเลยทุกคนน่าจะเดินทางมาเป็นเนาะถ้าแบบไม่มีรถส่วนตัวก็น่าจะเป็นรถตู้ ถ้าไม่รถตู้ก็น่าจะเป็นรถไฟ ถ้าไม่รถไฟก็น่าจะเป็นรถอะไรได้อีกอะนั่นแหละนะฮะรถประจำทางรถประจำตัวต่างๆ วันนี้เดี๋ยวมาดูกันว่าภาพจาก GoPro Hero เก้า นั้นจะสวยงามขนาดไหน ไปดูกันเลยค่ะ โอเคทุกคนแล้วในวันนี้นะคะทุกคนเราก็จะใช้บริการเป็นสปีดโบ๊ทเนาะหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท แต่ถ้าสมมติว่าเราจะมาในแบบว่าราคาปกติเนี่ยก็จะต้องแบบไปขึ้นเรือธรรมดาจะใช้เวลาประมาณ สี่สิบห้า นาทีนะฮะแต่วันนี้สปีดโบ๊ทเนี่ยจะใช้เวลาประมาณสัก สิบห้า นาทีโดยประมาณ โอเคทุกคนเมื่อกี้คือเราก็ขึ้นขึ้นจากสปีดโบ๊ทมาแล้วเนาะแล้วตอนนี้เราก็มานั่งกินข้าวก่อน ก่อนที่เราจะไปแบบเล่นน้ำเอยใดๆเอยนะฮะเราก็มากินข้าวอยู่ที่ร้าน ครัวชาลิตาแล้วก็มากินข้าวก่อนเนาะแล้วก็ จะขับมอเตอร์ไซค์แต่คิดว่าเอ๊ะไม่น่าจะได้ไปไกลเท่าไหร่นะเรามาเช้าเย็นกลับนะทุกคนเราก็จะอยู่ที่นี่ได้ถึง limit สุดก็น่าจะประมาณแค่หกโมงเพราะว่ารอบสุดท้ายน่าจะเป็นหกโมงเนาะกลางคืนเขาก็จะไม่เดินเรือกันนะคะทุกคนเราก็จะใช้เวลาตรงนี้ให้เป็นประโยชน์ที่สุดเราก็จะพาคุณผู้ชมมาดูว่าเอ๊ะหนึ่งวันที่ไม่เต็มวันอะไรเงี้ยเออสามารถที่จะมาเที่ยวเกาะล้านได้ไหมนะฮะตอนนี้ก็เป็นเวลาสิบโมงนะฮะเราเดินทางจากกรุงเทพมาตั้งแต่ตอนประมาณสัก เจ็ดแปดโมงนะฮะแล้วก็มาถึงที่พัทยาแหลมบาลีไฮเนี่ยประมาณช่วงเก้าโมงนิดๆนะฮะทุกคนแล้วก็มานั่งเรือต่อเป็นสปีดโบ๊ทหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเราไปตามดูรีวิวมาแล้วเขาบอกว่าหาดตาแหวนนะเป็นหาดที่แบบเอ๊ะ มีความแบบเอ๊ะสวยแล้วก็น่าเล่นน้ำหนึ่งนะทุกคนอันนี้คือเป็นเป็นครั้งที่สองที่เรามาก่อนหน้านี้คือเราไปแบบหาดสังวานมาแต่นั้นคือเรามาทำงานไงไม่ได้มาเที่ยววันนี้เรามาเที่ยวก็นิดหนึ่งนิดหนึ่งนะทุกคนเดี๋ยวเราจะไปไปเล่นน้ำกันเดี๋ยวนี้ขออนุญาตกินข้าวก่อนนะจ๊ะหนึ่งกลุ่มหวานๆ เอ้ทุกคนเมื่อกี้เห็นป้ายแล้วใช่ไหมเราก็มาที่หาดนวลนะนะฮะเพราะว่าตอนแรกเนี่ยเราไปที่หาดตาแหวนก่อนแล้วหาดตาแหวนเนี่ยเรามีความรู้สึกว่าคนเนี่ยค่อนข้างที่จะแบบว่าบระบระมากๆนะฮะทุกคนเพราะว่าเป็นที่จับตามองแต่พอมาถึงนะตอนเนี้ยพูดแค่นี้ มาหาดนวลเลยค่ะมาหาดนวลได้เลยนะฮะทุกคนขออนุญาตแพลหนึ่ง อ่าทุกคนสามารถมาที่หาดนวลได้นะเรามองว่าหาดนวลสวยกว่าโอ๊ยเห็นปะ แกดีมากเลยอ่ะดูดิ แล้วมันสะอาดกว่าเพราะว่าหาดตาแหวนเขาจะมีเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ หาดตาแหวนจะมีอะไรนะ ขยะนะทุกคนขยะขยะเดี๋ยวจะพาลงไปดูเราจะพาลงไปดูข้างล่างเนี่ยตอนนี้ก็จะมีแบบว่ามุมถ่ายรูปเก๋ๆชิคๆนะฮะ ดูทะเลสิ เธอเราว่าหาดนวลคือคู่ควร เราว่าหาดนวลคือแบบว่าคู่ควรคู่ควรแก่การแบบมาเล่นน้ำมากๆคู่ควรแก่การมาเล่นน้ำเพราะว่า ตรงหาดตาแหวนเนี่ยเรามีความรู้สึกว่าคนมานั่งกินข้าวเยอะแล้วเราจะแบบว่าเออใส่บิกินี่ลงเล่นน้ำก็เขินอายอะไรเงี้ยใช่ปะ <laughs> แล้ว แล้วบทนางเขินอายอะไรเงี้ยแต่ถ้ามาหาดนวลมันก็จะมีเอ้ยสวยกว่าอะไรเงี้ยเธอ แหม ตรงมุมนี้ดูดิเธอสวยมาก โอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะไปเล่นน้ำกันนะฮะทุกคนเดี๋ยวเราจะถ่ายรูปมาฝากนี่เน้นย้ำกันอีกครั้งหนึ่งว่าวันนี้เราถ่ายคลิปกับ GoPro Hero เก้า นะฮะเราเพิ่งถอยมาใหม่นี่เห็นได้อย่างชัดเจนว่าเราถือ GoPro ถ่ายนะฮะทุกคนเดี๋ยวเรามาลองดูภาพกันว่าจะสวยขนาดไหนเพราะตอนนี้เรามองจออ่ะมันอาจจะแบบไม่ได้สวยถึงขั้นขนาดนั้นนะทุกคนโอเคเอาเป็นว่าไปเล่นน้ำกันดีกว่าไป คนแล้วตอนนี้นะฮะเราก็ยืนอยู่ในน้ำแล้วตอนนี้ฉันกำลังชั่งใจอยู่ว่าฉันจะเอา GoPro เก้าเนี่ยลงน้ำดีไหมก่อน <laughs> ไม่กล้าเอาลงน้ำเวอร์ยังไงดีล่ะถ้าอยากเห็นนี่คือต้องกด subscribe ก่อนทุกคนฉันไม่กล้าลงน้ำทำยังไงดีล่ะ เฮ้ยโทแต่น้ำใสมากเวอร์แต่ไม่อยากลื้อหินนะฮะเพราะลื้อหินคืออาจจะแบบเจอสิ่งที่แบบประหลาดใจอาจจะทำให้เราแบบร้องห่มร้องไห้ได้เช่นหอยเม่นอะไรเงี้ยมา เราลงทั้งชุดนี้เลยละกันนะทุกคนอุ้ยฉันดีใจจังเลยอ่ะฉันได้มาทะเลแล้วทุกคนจะเอา GoPro ลงน้ำแล้วนะ ทุกคนพร้อมนะห้าสี่ ห้าสี่สามสอง ก็คือหน้าต้องอุบาทนะ โอเคเอาใหม่ เอาใหม่นะฮะ ทุกคนเห็นฉันใต้น้ำใช่ไหม โอ้ยเนาะสู มา ทุกคนตรงนี้น่าถ่ายรูปมากนี่นี่ให้ดู ไปดู โอ้ my god ดีมากสวยมากเลยดูดิตรงเนี้ย สวยมากๆสวยมาก เป็นยังไง เป็นยังไง วิวทะเล วิวทะเลหุยดีมากเลยดู ดู say hi say hello ดู โอเคเดี๋ยวเราถ่ายภาพนิ่งให้ดูแล้วกันว่าภาพนิ่งจาก GoPro นั้นคือเป็นอย่างไรบ้างตอนนี้คือทรงผมมาได้แล้วหนู โอเคเดี๋ยวดูภาพนิ่งกัน เมื่อกี้ก็ให้ลงน้ำไปแล้วใช่ไหมนี่แล้วก็จะมีตรงนี้อีกน้ำใสมากทุกคน ว่าไปน้ำใสมากนี่ฉันลงทุนเพื่อที่ให้ทุกคนเนี่ยได้ดูภาพใต้น้ำอย่างแท้ทรูเลยอะนะฮะเฮ้ย มันจะมีบ่อปลาตรงนี้ทุกคนมันจะเป็นปลาลายเสือนะอ่าเดี๋ยวเราไปดูกันว่าปลาเขาสวยงามขนาดไหนทุกคนนี่นี่นี่ อยู่นี่นี่ นี่นี่ นี่เห็นไหม ก็พูดง่ายๆว่าจริงๆแล้วหาดตรงนี้เนี่ยเขาจะเน้นแบบว่า ดำน้ำดูปะการังดำน้ำตื้นอะไรเงี้ยดูสัตว์น้ำดูหินอะไรข้างล่างอะนะคะทุกคนมันจะเหมาะมากกว่าเนาะแล้วก็สำหรับใครที่ต้องการที่จะถ่ายแบบอะไรเงี้ยเออเรามองว่าที่หาดตรงนี้เนี่ย น่าจะเหมาะพอสมควรก็นั่นแหละการที่เราจะมาเล่นน้ำทะเลอย่างเงี้ยเราก็ต้องนะนั่นด้วยนะฮะคำนึงถึงความปลอดภัยเนาะก็พยายามที่จะเล่นให้มันแบบว่าอยู่ติดหาดตื้นๆให้ได้มากที่สุดเลยนะฮะทุกคนเน้นย้ำว่าวันนี้เรามาเล่นน้ำจริงๆเราแบบไม่ได้มานั่งถ่ายรูปแบบโอ้จะต้องเตรียมเสื้อผ้ามาหลายชุดเพื่อมาถ่ายรูปคือเน้นย้ำว่าเรามาเล่นน้ำจริงจังเวอร์ตอนนี้ตัวดำเวอร์ ตัวดำเวอร์ ก็คืออยู่แค่นี้แล้วทุกคนที่เหลือก็จะเป็นว่าอ้อตายละ เก๋ปะ สุดปัง <laughs> โอเคทุกคนเราก็จะกลับแล้วนะฮะเราก็เอารถมอเตอร์ไซค์ไปคืนเป็นที่เรียบร้อยแล้วที่ ท่าหน้าบ้านนะฮะทุกคนแล้ว ก่อนที่เราจะกลับเนี่ยเราก็จะมากินกาแฟอีกสักนิดหนึ่งนะฮะ <laughs> ตอนนี้คือมีหลายร้านมากเวอร์นะฮะทุกคน มีหลายร้านมากเวอร์มันจะมี เกาะล้านบ้านริมน้ำหนึ่ง เฮ้ยเหรอ โอ้ยมีหลายมีหลายร้านมากเลย มันจะมีร้านนี้ร้านพักร้อนหนึ่ง กลุ่ม ก็จะมีร้านต่างๆนะฮะร้านน่ารักมากเลยทุกคน เราจะเข้าไปสู่ร้านพักร้อนนะฮะ ปึ๊บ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  ปึ๊บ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  ปึ๊บปึ๊บ เว้ เว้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  คำถามคือฉันควรต้องไปอาบน้ำก่อน ฉันควรต้องไปอาบน้ำก่อนหรือเปล่า <laughs> สภาพคือแบบปะได้เลยหนูนี่นะฮะร้านพักร้อนเนาะเรามานั่งที่ร้านพักร้อน Say hi everybody ตอนนี้คือเราก็ออกมาแล้วนะครับเมื่อกี้รู้สึกว่ากล้องมันจะช็อตมา <laughs> อยู่กล้องก็หายไปอันนี้กลับมาแล้วนะทุกคนเราก็เดินทางออกมาแล้วนะฮะ ก็เท่ากับว่าการที่เราจะไปเที่ยวเกาะล้านเนี่ย ภายในหนึ่งวันสามารถทำได้นะทุกคนแต่ก็ต้องมาเช้าหน่อยเพราะว่าถ้ามาสายเราอาจจะได้ข้ามฟากแบบ ใส่แล้วว่าแต่เรากลับแล้วเดี๋ยวเราจะไป นอนพักที่พัทยา โอเค เรามาทดสอบกล้องตอนแบบถ่ายกลางคืนดูบ้าง อันนี้กลางคืนที่ย่านแบบว่า walking street นะ เราจะเดินไป มันมีงานเราเห็นมันมีงานแบบ งานเกี่ยวกับของกินเงี้ยทุกคน เราจะลองไปดูนะฮะ อันนี้คือถ่ายจาก GoPro เช่นเดิมเนาะ GoPro Hero เก้า นะฮะ ตอนนี้บรรยากาศแสงคือ คือมืดนะฮะ แต่นางก็สามารถทำได้ค่อนข้างดีพอสมควรนะฮะ เดี๋ยวเราพาไปหาของกินกันนะฮะทุกคน โอเคทุกคนหลังจากที่เรากินพิซซ่าไปแล้วเนาะเราก็อิ่มอิ่มหนำสำราญนะก็ตอนนี้ก็มานั่งอยู่ตรงโป๊ะไฟเนาะจะได้ให้ให้เห็นชัดๆเลยว่า GoPro Hero เก้า ของเรานั้นคือเอาอยู่ทุกสถานการณ์จริงๆนะวันนี้ก็ถือว่าเป็นการทำ vlog ให้เพื่อนๆได้ดูแล้วกันว่าการใช้ GoPro หนึ่งตัวแล้วก็ vlog หนึ่งวันเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างภาพก็อย่างที่ทุกคนได้เห็นนะถามว่าส่วนตัวแล้วโอเคไหมคือก่อนที่เราจะออกไปกินข้าวอ่ะเราก็มีการมาชาร์จแบตครั้งหนึ่งแล้วก็ได้เอาไฟล์เข้าลงไปในคอมพิวเตอร์เรียบร้อยแล้วหนึ่งเซตนะก็ สรุปเลยละกันจากการใช้งานเนาะส่วนตัวรู้สึกโอเคเป็นกล้อง Action Cam ตัวหนึ่งที่แบบว่าสามารถที่จะถือแค่ตัวเดียวแล้วคือครอบทั้งจักรวาลได้ไม่จำเป็นจะต้องแบบมาหน้าชัดหลังเบลออันนี้คืออาจจะเป็นหนึ่งข้อเสียก็ได้นะฮะว่า มันได้ภาพที่ค่อนข้างที่จะดิบนะฮะทุกคนดังนั้นคือถ้าใครต้องการแบบความ bokeh ข้างหลังละลายหลังไม่มีนะฮะจะต้องไปใช้แบบ mirrorless หรือไม่ก็เป็นแบบกล้อง compact ดีๆหน่อยหรือไม่ก็เป็นกล้องแบบ full frame ไปเลยนะฮะอันนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์ในระดับหนึ่งในระดับที่ดีเลยแหละใครที่บอกว่าอาอยากได้กล้องท่องเที่ยวตัวนี้ตอบโจทย์เรื่องเสียงเรื่องเสียงนี่คือต้องบอกไว้ก่อนเลยนะทุกคนเสียงที่ทุกคนได้ยินข้างในคลิปนี้ทั้งหมดไม่ได้ต่อไมค์แยกใดๆเป็นเสียงจริงๆจากกล้องตัวนี้อันนี้คือถือว่าเป็นครั้งแรกที่เรามาใช้ GoPro โดยรวมถ้าเต็มสิบเราก็ให้เก้าทำไมถึงหักหนึ่งคะแนนเรามองว่าแบตไม่ค่อยครอบคลุมทั้งวันเท่าไหร่นักถ้าสมมติว่า คนที่แบบไม่ได้พก power bank เหมือนวันนี้เราอะ power bank คือลืมก็เลยแบบอ่ะไม่มี power bank แต่ถ้าสมมติว่าใครมี power bank อะทุกคนทุกคนสามารถเสียบได้นะฮะเราสามารถเสียบไปด้วยแล้วก็ถ่ายไปด้วยได้อันนี้คือข้อดีของเขานะแต่วันนี้คือเราก็ไม่ได้เอา power bank มานั่นเองนะก็ตรงนี้ก็เลยตัดคะแนนไปนิดนึงว่าแบตมัน ไม่สามารถที่จะรันยาวไปแบบจนถึงตอนเย็น สมมติว่าถ่ายตั้งแต่เช้าจนถึงตอนเย็นอ่ะมันอาจจะหมดระหว่างทางอาจจะหมดตอนประมาณสักสี่ห้าโมงเย็นอะไรเงี้ยทุกคนนะฮะเราก็แอบถามพนักงานเขาก็บอกว่าสามารถถ่ายได้แบบต่อเนื่องยาวๆก็จะประมาณสัก ห้าสิบนาทีชั่วโมงนึงอะไรประมาณเนี้ยนะทุกคนดังนั้นคือน่าจะต้องซื้อแบตเพิ่มนะฮะแต่ไม่ใช่ปัญหาถ้าสมมติว่าใครมีงบนิดนึงก็ซื้อแบตไว้เผื่อสักประมาณ สองสาม ก้อนนะทุกคนเพราะแบตก้อนละแปดร้อยเท่านั้นเองโดยรวมในวันนี้นะฮะเท่าที่ดูฟุตนะตอนนี้คือเรายังไม่ได้นั่งตัดเรามานั่งดูฟุตแล้วเฮ้ยค่อนข้างที่จะโอเคค่อนข้างที่รู้สึกว่าประทับใจนะฮะถ้าสมมติว่าใครต้องการหากล้องท่องเที่ยวสักหนึ่งตัวที่แบบราคาไม่ได้แพงมากเราก็มองว่า GoPro Hero เก้า นี้ก็ถือว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจมาก ตอนนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท หรือ หนึ่งหมื่นหกพัน บาทนั่นเอง ก็ลองไปไปหาดูนะทุกคนนี้คือไม่บอกไปหาซื้อกันเอง เพราะไม่มีสปอนเซอร์ใดๆ ซื้อเองนะทุกคนอ่ะโอเคสำหรับวันนี้เราก็ขอตัวปิดคลิปไว้แค่นี้ละกันนะทุกคนเดี๋ยวเราเอาคลิปนี้ลงแล้วก็ เราก็จะนั่งตัดไปนิดๆหน่อยๆนะฮะ ภาพมันอาจจะแบบไม่ได้มีความ professional มาก เพราะว่าเราแบบไม่ไม่เคยได้ถ่าย vlog แบบจริงจัง เคยแต่แบบว่าถ่ายเล่นกับเพื่อนถ่ายกับมือถืออะไรเงี้ย อันนี้ถือว่าเป็น vlog แรกที่รู้สึกว่าเฮ้ยเรามี GoPro แล้วเรามีความถ่ายจริงจังมากขึ้น แต่มุมกล้องของเรานั่นก็คือพูดกันแบบตามตรงเลยทุกคนเหี้ยมากนะทุกคนก็ <laughs> ต้องขอกราบอภัยไว้ด้วยนะทุกคน เดี๋ยวไว้วันหลังถ้าเราไปเที่ยวไหนอีกอ่ะเดี๋ยวเราจะหยิบ GoPro ตัวนี้ไปเที่ยวกันอีก ใครที่ชื่นชอบคลิป vlog แบบนี้ก็สามารถคอมเมนต์ได้นะ หรือว่าแนะนำสถานที่มาว่าพี่จ๋าพาไปเที่ยวตรงนี้หน่อย ถ้าเราไปได้เราก็จะไปให้ เน้นย้ำว่าช่วงนี้ขอให้อยู่ใกล้กรุงเทพนิดนึง เพราะว่าไม่อยากจะออกไปไกลเท่าไหร่นักนะทุกคน เพราะว่าตอนนี้ยังทำงานอยู่ในกรุงเทพไง ยังทำงานประจำอยู่ด้วยนะ ถ้าว่างเดี๋ยวเราจะไปถ่ายคลิปให้นะ ดังนั้นคือช่องนี้คือคลิปจะลงน้อยมากเพราะว่าไม่มีเวลาจริงๆทุกคนต้องขออภัยด้วยนะฮะ ตอนนี้เรื่องแอปพลิเคชันต่างๆก็รอให้มันคงที่เดี๋ยวเรามาอัปเดตกันอีกนะจ๊ะ อ่ะโอเคสำหรับวันนี้เอาเป็นว่าพูดคุยเท่านี้ละกันนะทุกคนใครที่ชื่นชอบกล้องตัวนี้ก็สามารถไปหาซื้อกันได้นะ ส่วนใครที่แบบชอบคลิปแบบนี้ก็สามารถแนะนำมาได้ว่าโอ๊ยชอบจังเลยพี่นู่นนี่นั่นเราก็ลองแนะนำสถานที่มาได้นะ ถ้าไปได้เดี๋ยวไปให้นั่นเองจ้ะโอเค ถ้าวันนี้ปืนกลพูดจาอะไรผิดพลาดไปหรือว่า vlog ไม่ดีเสียงไม่ดีภาพไม่ดีนู่นนี่นั่นต้องขอกราบอภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะทุกคนเดี๋ยวไว้จะแก้ไขในคลิปต่อๆไปให้มันดีขึ้นนั่นเองโอเคสำหรับวันนี้ต้องขอตัวไปจริงๆแล้วทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าบ๊ายบาย